มื้อนี้วันหยุดครับ วันอาทิตย์มาทำงานก่อสร้าง ก่ออิฐ ก่ออิฐบล็อกครับ งานก่อสร้างก็บ่ได้เฮ็ดมาโดนหลายปีแล้วครับ โดนแล้วบ่ได้จับเกียง บ่ได้ก่ออิฐบ่ได้ฉาบปูน หลายปีพอสมควรแล้วครับ แต่ก่อนก็เคยเฮ็ดอยู่งานก่อสร้าง ห่างหายมาโดนแล้วครับ บ่ได้ไปทำงานรับจ้างคือแต่ก่อน มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดครับ แต่ว่าก็มาเฮ็ดงานช่วยน้องสาว เฮ็ดบ้านให้น้องสาวหลังน้อยน้อยครับ กำลังก่อห้องน้ำ เอาวิชาที่เคยเฮ็ด เคยก่อ สมัยตั้งแต่หลายปีที่แล้วมาใช้ ก็ยังบ่ลืมดอกครับ ก็ยังพอเฮ็ดได้อยู่ ก่ออิฐฉาบปูน ยังพอมีฝีมือในการเฮ็ดอยู่ เป็นงานก่อสร้างพื้นฐาน การก่ออิฐ ฉาบปูน บ่ได้รับค่าแรงดอกครับ เฮ็ดช่วย บ่ได้รับจ้าง ยามว่างก็มาเฮ็ดช่วยเพิ่น ช่วงนี้อากาศร้อนร้อนครับพี่น้อง เบิ่งแดดด้านหลัง แดดปานสิไหม้ครับ ช่วงยามกลางคืนนี่ก็อากาศเย็นเย็น พอแต่สายสายมาก็เริ่มร้อนแล้วครับ ต้องอาศัยร่ม ร่มไม้ร่มไร่ ร่มร่มไม้ชายคา แดดร้อนแรงครับช่วงนี้ ใกล้สิผ่านพ้นหน้าหนาวไปแล้วนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดครับ บ่ได้ออกตลาด หยุดยาวมาหลายมื้อแล้ว มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมาช่วยงานช่วยการ เฮ็ดช่วยน้องสาวครับ หลังน้อยน้อย เฮ็ดพอได้อยู่ได้เซา เฮ็ดห้องน้ำกับบ้านหลังน้อยน้อย เฮ็ดช่วยเพิ่นไปครับพี่น้อง ยามว่าง มีเวลาก็ออกมาช่วยเพิ่น ช่วยกันไป ช่วยเล็กเล็กน้อยก็ถือว่าก็ยังได้ช่วยอยู่ครับ บ่ได้ช่วยเต็มที่ปานใด เพราะว่าต้องออกไปทำมาค้าขายคือกันครับ นอกจากวันหยุดจั่งมีเวลามาช่วยงานช่วยการเพิ่น มาเบิ่งมาแยงช่วย ยามว่างพู้นล่ะครับจั่งได้เฮ็ด มื้อนี้วันหยุดครับ ว่างเว้นภารกิจ ว่าเป็นมื้อพักผ่อน แต่ว่าก็บ่ได้พักผ่อนดอกนะครับ มาเฮ็ดงานเฮ็ดการช่วยเพิ่นนะครับ เฮ็ดไปเล็กเล็กน้อยน้อย ช่วยกันไปครับพี่น้อง บ่ได้เอาค่าจ้าง บ่ได้เอาค่าแรงดอกนะครับ แต่ว่าก็เฮ็ดช่วยเพิ่นไปซื่อซื่อ ก็ยังพอเฮ็ดได้อยู่ดอกนะครับ การก่ออิฐการฉาบปูน ยังพอมีฝีมือในการเฮ็ดอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาเฮ็ดงานก่อสร้างครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ